เบิ่งให้เมียเบิ่งให้เมียก็เบิ่งก็ได้อาจารย์
เดี๋ยว
มันเป็นจังได
อ้าวโอเค เดี๋ยวสิเบิ่งให้ มักซื้อหวยได้นี่ มานี้ เอามือมา
คอยบ่
เออ
เร็วๆมึงน่ะ
ห่านบักมีกันคึงคักมีเมียน้อยได้นี่
นั่น ต้มมัน
ไป สิไปใส่สิพาไปใส่ไปใส่อีก
มา ไว้
มันสิไปใส่อีกมาอย่างมื้อนี้นะ
กูจะพาไปดูดวง
ดูดวงใส่
นี่ มีอาจารย์ผู้หนึ่งแม่นแม่นมาเร็วๆ
อาจารย์ผู้นี้นะ
เออ
แม่นอีหลีติ
โอ้มาไปอย่างนี้เสียกูเนี่ยมาไว้ๆ
โอ้ย
เร็วๆเด้นั่น
โอ้ย
นั่นนั่งอยู่น่ะมา
อาจารย์นี่นะ
เสียเนี่ย
เบิ่งแม่นติ
เออแม่นแม่นคักมาเร็วนะสวัสดีค่ะ
ว่าไดสู่สองผัวเมียนี่
สวัสดีค่ะอาจารย์
มีปัญหาหยัง
อาจารย์เบิ่งดวงเลยค่ะ
มาเบิ่งดวง
แม่นว่างบ่มื้อเนี่ย
วางวางวางเอามา
ว่างพี่นางพี่มึงอะต้องนั่งนี่นางลง เฮ้ยนางลง
มาเบิ่งดวง
แม่น
เอาผู้ใดสิเบิ่งก่อน
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ตัวเบิ่งก่อนก็ได้
คอยเบิ่งก่อน
เบิ่งให้เมียเบิ่งให้เมียก็เบิ่งก็ได้อาจารย์
เดี๋ยว
มันเป็นจังได
เอาโอเค เดี๋ยวสิเบิ่งให้
อืม
อืม มักซื้อหวยได้นี่ค่าหวยกินจนหมดเลยเงินเนี่ย
นั่นว่าแล้วเงินไปใส่หมดซื้อแตะหวยมึงเนาะ
เออไปเงินก็เก่ง
ปาดดูแทงแต่ว่าอู้แม่นแท้แม่นแท้
ซื้อตัวเลขจะดูมีเงินเก็บแหละ
ว่าแล้วลายมือเกลี้ยงปลอนจังซี่มันสิเหลือเวลากูขอกี่เหล่าแล้วบ่ให้ซื้อแต่เลขว่าแล้ว
เบิ่งให้มันแหน่
มานี้ เอามือมา
คอยบ่
เออ
เร็วๆมึงน่ะสองมือ
สองมือที่มันยังเก่ง เออ
เอามือให้
มาพวงมาห่านบักมีกันคึงคักมีเมียน้อยได้นี่
ฮะ
นั่น
แม่นบ่อาจารย์
เออ
จะเบิ่งผิดบ่อาจารย์
นี่นี่เหรียญทองเนี่ยรับประกันเลยอาจารย์
อีหลีบ่อาจารย์ มันมีไม่น้อยอีหลีติ
เออ มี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 
นั่น
แม่นบ่อาจารย์
ว่าแล้ว
บ่บ่แม่นบ่ได้มีแม่น้อย
มึงลังมีไม่น้อย
บ่ได้มีอาจารย์
มึง นั่นกูว่าแล้วมึง
บ่ได้มีเมียน้อยอย่าบ่อาจารย์แม่นนี่บ่อาจารย์
มึงน่ะนะ
เศร้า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 
โอ้ ว่าแต่กูซื้อเลข
โอ้เจ็บปาก
มึงเฮงไปลังมีแม่น้อย
โอ้ยบ่ได้มี
อุ้ ยมึง
บ่ได้มีเมียน้อย
มึงบักทั้งสิ้นมึง
โอ้ยมันแม่นบ่เจ้าเบิ่ง
โอ้ยนี่
ห่วย
ดวงเจ้าเจ้าเบิ่งถูกอยู่บ่
กูบอกแล้วว่าเราบังแม่นแสดงว่ามึงลังมีอีหลีมึงลังมีอีหลี
โอ้ยอย่าอย่าตีกันอยู่นี่อย่าตีกันอยู่นี่ อย่าตีในสำนักนี้โอ้ยบุดีบุดีอย่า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 
มึงไปเที่ยวกูอยู่บ้านสัน
โอ้ย
ไปมึงลุกเลย มึงลุกเดี๋ยวนี้เลยนะไปเที่ยวกูอยู่บ้านเดี๋ยวนี้
โอ้ยแม่นบ่ล่ะอาจารย์ เจ้าเจ้าเบิ่งถึกอยู่บ่
ถือกตัวก็ตามตำรานี่แหละเบิ่งตามตำรานี่แหละ
โอ้ตำรา
เออ
คือไปสอดใส่เมียน้อยบ่นี่ตำรานั่นน่ะ
มันมามันมาแนวนั้นดิ
โอ้ย
เนาะ
เจ้าก็เบิ่งไปทั่วที่ทั่วแดนบูด
โอ้ย ว่าจังไดซั่นน่ะมันมาแนวนั้นก็เว้าไปตามเรื่องตามเล่าวนั่นน่ะเนาะ
โอ้ย โอ้ย เจ็บขมับเลยเว้ย โอ้ย
อ้าวอย่าไปไสแล้วน่ะ
ฮะ
หาคู่ดูนี่เนี่ยสักร้อยนี่แหม่
ขาคู่
เออนี่
จักบาทก็
สักร้อยนี่ไม่ค่ากับเขาวนี่แหม่เนี่ย
ยังสิเอาจักร้อยอยู่ดิ
ว้าย
โหมันเบิ่งกับ
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้นี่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 มานี่มานี่
โอ้ ย โอ้ยอยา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 บ่ให้บ่ให้
ว้าย
มันขมับข่อยแตกเลยนะ โอ้ยจะเอาจักร้อย
ร้อยหนึงนี่
ร้อยหนึ่ง
เออ
จะไปเฮ็ดหยัง
ว้ายค่ากับเขาวกับน้ำนะครับ
บ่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 โอ้ย
โอ้ยอีหยังวะค่าคู่ก็บ่ได้จักบาทกูอาจารย์ระดับเหรียญทองผู้นี้เนี่ยแม่เนาะจังใดวะสองคนนี่แหม่แม่อดกินข้าวเลยกูมื้อนี้.